ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้วันพระ หวยลาวพัฒนานะปู วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภ
นะคะท่านผู้ชมนะคะเข้ามารับชมนะคะ เลขลาวพัฒนานะคะ มื่อนี้ก็เป็นวันพระนะคะท่านผู้ชมเนาะมาตามหาแนวทางลาวพัฒนา
เนาะวันพระใหญ่เนาะ ใหญ่เขาสาก
เพื่ออาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ มาตามอยู่ปู่จอมปลวกนาคราชเนาะนะคะท่านผู้ชม ให้เอดเล่เพิ่นจุดธูปเนาะนะคะ
ถูกกันเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
จอมปลวกเพิ่นก็หักออกนะเพราะว่าลมแห้งเนาะ
คือมาลุ่มคักแท้เนาะ ฝนกระตกนะคะท่านผู้ชมค่ะ จุดยากจักหน่อย
ตรงกับวันที่เท่าไหร่ละแม่
12จากวันจันทร์
วันจันทร์ที่12นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ลมนะท่านผู้ชม ฝนลิ่นนะคะ
ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะให้ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขเนาะอยู่ใน จอมปลวกพอดีนะคะท่านผู้ชม
ลมแรงจักหน่อยเนาะ ขออนุญาต
เอาเลขอีหยังคือบ่หนีแม่เลข29หรือ24มันกะ คือเป็นอันใด
จากแนมบ่ทัน
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปซะก่อนเนาะนะคะเพราะว่าส่องไปซะก่อนนะท่านผู้ชม
ให้เพิ่นส่องไปสักคนแนมก็บ่ทันได้เห็นดอก นี่เด้อบ่โชคเปิดลาบเปิดทรัพย์ไปเด้อหวยลาวเด้อปู่เด้อ
จุดธูปแล้วบ่แม่ จุดธูปไหม อันนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม เอากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมเด้อนะคะ ก็ไปตามหาแนวทางหลายอย่างทั้งสูตรไสยศาสตร์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าคลายเครียดก็ได้เลยเนาะเอามาเบิ่ง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลฮะ
แนวทางนะคะ
สิ่งที่มองบ่เห็นเนาะ
มองไม่เห็น
ฝนก็ตกนะคะท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยฝนตก
ก็สิได้ยินเสียงฝนมาลกปอกแป๊กนะฮะแต่ขอโทษขออภัยด้วย เป็นตัวเลขว่าแม่
แต่ว่าเลขมันก็เป็นขีดๆเป็นสั่นใช่ไหม มัน24บ่แม่ เราเจอท่านผู้ชมมันอาจจะมองเห็นก็ได้เป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขธูปก็จะจุดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขธูปปูกับเขาดีอยู่บางเทื่อย่ำเขากับเขาเนาะนะคะท่านผู้ชม
แม่น เอาไปเป็นแนวทางอันตัวเลขอัน โอ้ อ่ะอยู่ใส่องุ่นปูนี่แหละอ่ะ เป็นให้โชคให้มา
ให้เลขจุดธูปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณยายเพิ่นก็จะตามมาที่หลังฝนตกนะคะมื้อนี้
ฝนตกแห้ง
ฝนตกใช่วันพระ
แป้งใส่จักหน่อยเนาะเพื่อเพิ่นขึ้นเป็นตัวเลขให้เนาะมื้อนี้วันพระเด้อ หวยลาวเด้อปูวันที่12วันจันทร์นี่เด้อปูเด้อเอาหวยลาวก่อนเด้อปูเด้อหวยลาวก่อนหวยลาวเด้อเขียนขึ้นมา
เร็ว
ผ่านแป้งผ่านเลขถูกให้เด้อปูเอ้ย
ทูบบังคะนะ
โอ้เดี๋ยวให้อันนี้ซะก่อนนะ ให้แป้งเพิ่นขึ้นคักๆก่อน จังเห็นเลขสี่
เราเลข4แล้วแม่ว่าเบิ่งใน50
50บอก
มาเบิ่งในโทรศัพท์จำอยู่เนี่ย แม่นบ่ล่ะ
เลข0แต่แม่เห็นตรงไหน
นี่เลข5นี่เลข0
แม่เห็นตรงเครื่องบนนี้เขาเห็นมัน
เลขธูปตัวนี้ล่ะแม่
3มากหรอ เอา ตัวบซื้อสังกะสีเลย ป้าปูเคยเย็นคักแต่ฝนตกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เม็ดบักใหญ่มาลุกปุกปิก3มาแล้วเด้อ ค่ะมื้อนี้วันพระนะคะท่านผู้ชมค่ะจะ มาตามหวยลาวพัฒนาให้นะคะท่านผู้ชมค่ะงวดวันจันทร์นี่เนาะมื้อนี้วันพระใหญ่เด้มื้อนี้เพิ่นใหญ่ เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะไอเป็น ประเพณีของอีสานนะคะท่านผู้ชม ปู่เอ้ยขอผ่านเลขธูปนี่ล่ะ เอาขอผ่านเลขธูปน้ำปูนี่ล่ะเด้อหวยลาว
แต่เกิดเฮาบ่เห็นนะคะผู้ชมเฮาก็เป็นตัวเลขธูปก็ได้เนาะ
เนาะเอาเลขธูปนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้วันดีนะ อยากรู้ ขึ้นมาแดงจึ้งคืงเนี่ยเนาะคือสิอัศจรรย์อัจฉริยะคัก คือสิเป็นเรื่องแปลก หวยลาวก่อนเด้อปู่เด้อ จะมันจงไว้เอา ให้เอาเลขดีเนาะ
เลข3มาแล้วเลข1มาตามมานะคะ
เห็นบ่แอดเขียว
31นะแม่ เอาคนขึ้นตกเดียดออก
เอาน้ำปูนี่แหละเนาะปูขึ้นมางามให้เด้อหวยลาวเด้อปูเด้อ ขอพึ่งพาบารมีปูนี่แหละเจ้าค่ะ เลขอิหยังละแม่นี่
เลขคือว่าใหม่ ก็ฉันเห็นแตะเลขหาเต็มคนอยู่มือนี่งวดนี่ อยู่หน้าฉันเห็นแตะเลข3กับ3มาเด้ฉันเห็นเลข4กับ4มา คันตัวใดจะมานี่จะมองเห็นในตาเฮานี่สิเห็นไปเต็มหมดนะคะท่านผู้ชม นี่เขาก็เป็นความเชื่อเนาะนะคะส่วนบุคคลนะคะ หนึ่งเอียงล่ะแม่นั่น หนึ่งเอียง
เห็นสองเนาะวัดซัดเลย เออ131พะนะ แม่นอยู่บ่แม่
อย่างผู้ชมนะคะ
เลขยังขึ้นมาจังซั่น
1โอ้ 313บ่แน่เด้อ 313
หลุดหรือเข้าจังไดก็อย่าว่าผู้ขาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ก็เอาไปขึ้นแต้มลงแต้มเอาเนาะ
แต่ว่าเลขอยู่ในโพ้นมีแตะเลขหาได้แม่พี่เต็มพี่เบิร์ดฉันมานั่งอยู่ทางพี่คือกันนะคะท่านผู้ชมเห็นบ่ มีแตะเลขหาเป็นคือจังอันลักษณะนั้นหาอีหยัง
ผู้ใดมัก ก็ไปเป็นแนวทางเนาะ
50
แม่เห็น
นี่แบบ313นะคะเลขสวยคักเนาะ
เนาะ
มันเคยออก3113อยู่เด้อ ออกบ่อยอยู่เด้อล่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมคะก็ไปเป็นแนวทางเด้อ หวยวันนี้นะคะ
313 นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนะคะ313นะคะเลขถูกปูกับยาเลขที่ปูนะคะ นาคราชนะคะท่านผู้ชมจอมปลวกนาคราชเนาะ แต่ว่าส่วนนี้ที่แอดมินเห็นอยู่ในจอมปลวกคนมีแต่เลขห้า เห็นห้าหลายนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเข้ามารับชมก็ขอให้มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภบางเทื่อก็เห็นบ่คือกันเนาะเฮ็ดเล่เนาะ อ่ะส่วนที่แอดมินเห็นอยู่ในนั้นก็เป็น2 สีตัวบักใหญ่มั่งกลางนะคะท่านผู้ชมท่านี้เป็นมีแต่ห้า 524บ่เธอ ก็ขอฝากเป็นแนวทางนะคะ313เลขถูก จอมปลวกนาคราชที่เก่านะคะท่านผู้ชมเมืองบรรยากาศ
ค่ะ ผู้ใดจะขึ้นแต้มลงแต้มตามความชอบกะอ่ะ ลองดูนะคะท่านผู้ชมค่ะอุ้ยมันก็เฮ็ดไปคักผม
มันสร้างขึ้นมางามคักเนาะ
พอลูกบารมีเนี่ยเด้อจะปู